ครับขอบคุณมากนะครับทุกคนเนี่ยบอกเลยเราดูโอ้โหขยันมากครับ การรองผู้การไม่หลับไม่นอนกันเลยนะโอ้โห
ครับ
จริงจริง คิดจริงๆโอ้โหยอมรับเลยยอมรับชื่นชม
ไม่ไม่รู้ว่ารองผู้การกับ รองรองผู้การกับผู้การน่าจะแข่งกันตรวจครับอ่าเที่ยวกันตรวจแข่งกันตรวจครับ
โอ้ ชื่นชมเลยสุดยอดยอดนะก็น้องเดี๋ยววันนี้ผมผมไปตรวจงานนะก็ง่ายๆไม่ไม่ต้องมาต้อนรับไม่ต้องอะไรนะแล้วทุกอย่างไม่ไม่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับแล้วก็เอาแบบสบายๆนะนะก็เดี๋ยวที่อยู่ระหว่างเดินทางนะนี่กำลังใช้ความเร็วบนรถอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเดี๋ยวเน็ตเสถียรครับผมซื้อเน็ตมาพิเศษนะนะพี่น้องไม่น้าดูนะดูไว้
ครับ
ครับผมนะก็นะต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่แม้ว่าช่วงนี้เราจะในช่วงของความ เหนื่อยยากอยู่ในช่วงของ ภาวะวิกฤตที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยในในบ้านเมืองเราไม่เคยเกิดขึ้นมาในโลกแต่เราทุกคนก็ยังมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะและทุกคนก็ยังมีสุขภาพพลามัยที่ดีนะก็ขอฝากทุกท่านนะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะสุขภาพนะต้องมาก่อนเสรีภาพนะและทุกคนนะเราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคเราต้องผ่านนี้ไปด้วยกันเราจะต่อ together ครับ ก็ในวันนี้นะผมไม่มีอะไรสั่งการแล้วครับ ก็ไม่อยากใช้เวลาทุกท่านให้เปลืองมากกว่านี้ก็ต้องขอขอบคุณนะที่เพื่อนน้องทุกคนครับที่วันนี้นะแต่ละเวลามาร่วมประชุมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ